ฮัลโหลทุกคน วันนี้น้องไออุ่นนะคะ จะมาเล่าประสบการณ์การเป็นเชียร์ลีดเดอร์นักเรียนแลกเปลี่ยนที่อเมริกาค่ะ คำถามแรกนะคะก็คือ การสมัครเป็นเชียร์ลีดเดอร์ต้องมีคุณสมบัติอะไรบ้าง บอกตรงๆเลยนะคะ ว่าการเป็นเชียร์ลีดเดอร์ที่อเมริกามันง่ายมากๆ เขาไม่แคร์เรื่องหน้าตาหรือว่า skill การเต้นเลยค่ะ คือบอกได้เลยว่า open กว่าที่ไทยแน่ จริงๆ ตอนอยู่ไทย หนูไม่เคยสนใจเรื่องกีฬาหรือว่าการเต้นมาก่อน เพราะทั้งอากาศที่ร้อนแล้วก็บรรยากาศที่strict กว่า แต่การออกนอกจาก comfort zone เป็นสิ่งที่อยากทำมาตลอด ก็เลยอยากมาท้าทายตัวเองด้วยการเป็นเชียร์ลีดเดอร์ที่อเมริกาค่ะ ต่อไปการเชียร์มันเป็นยังไงบ้าง เชียร์ลีดเดอร์ส่วนใหญ่ก็จะเป็นสำหรับกีฬาอเมริกันฟุตบอลค่ะ ตอนมีเกมเมื่อไหร่เชียร์ลีดเดอร์ก็จะตามไปเชียร์ด้วย ส่วนใหญ่จะเป็น away game ที่เราจะไปเป็นแขกไปเล่นที่โรงเรียนอื่น แต่เราก็มี home game ที่เราเล่นที่โรงเรียนของเราเองด้วยค่ะ ขอบอกก่อนเลยนะคะว่าสำหรับรัฐเวสต์เวอร์จิเนียที่ชนบทมากๆ เราต้องขับรถไปกลับจาก away game ประมาณ สอง ชั่วโมง บางวันก็ถึงบ้านสี่หรือห้าทุ่มเลย ส่วนใหญ่การซ้อมก็จะเป็นหลังเลิกเรียนเกือบทุกวัน ถือว่าก็ซ้อมหนักอยู่นะคะ แต่การเชียร์มันไม่ได้ซับซ้อนขนาดนั้นเลยค่ะ ฝึกไป สองสาม อาทิตย์ก็ตามเพื่อนๆทันแล้ว ส่วนท่าเชียร์โปรดของหนูก็จะเป็นท่าเชียร์ที่มีตบมือแล้วก็เหยียบเท้าเยอะๆ มันสนุกดี สุดท้ายข้อแนะนำสำหรับใครที่จะไปแลกเปลี่ยนและสนใจเป็นลีดนะคะ แนะนำให้บอกโค้ชและขอให้เขาไปคุยเรื่องการสมัครกับโรงเรียนและโค้ชเชียร์ก่อนเราไปล่วงหน้า ตอนเราไปถึงจะได้เริ่มซ้อมได้เลยค่ะ ไม่ต้องห่วงเลยนะคะว่าจะไม่ติดเพราะโรงเรียนจะสนับสนุนนักเรียนแลกเปลี่ยนอยู่แล้วค่ะ การมาแลกเปลี่ยนจะเปิดโอกาสให้คุณทำหลายอย่างที่ไม่สามารถทำได้ที่ไทยเราอยากให้ทุกคนเปิดใจแล้วก็รับประสบการณ์ได้เยอะๆนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย